มันเป็นแค่อารมณ์แต่ธรรมะเนี่ยมันมันคือความจริงในการเถียงกันมันก็เลยอยู่นานกว่ากระแสอื่นอย่างกระแสแตงโมเนี่ยคำถามคือมันก็จะอยู่แค่ช่วงเดียวเพราะมันไม่ใช่มันมันเป็นกระแสของสังคมมันเป็นเรื่องที่เราไปเสือกเรื่องเขาแต่มันสะท้อน อ่าสังคมเราที่จะใช้ชีวิตแค่นั้นนะคะกระแสอาจารย์เบียร์เลยอยู่ในช่องครูค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นวันนี้ หลายคนน่ะก็พยายามด่าครูเรื่องอาจารย์เบียร์ไม่น้อย คำถามคือด่าดิ มันไม่ใช่เรื่องของครูหรอกแล้วมันไม่มีผลอะไรกับชีวิตครูหรอก การที่คุณด่าแสดงว่าคุณดูคลิปครู และคลิปครูขอบคุณหัวใจนะคะการที่คุณด่าครูได้แสดงว่าคุณก็ต้องดูคอนเทนต์ครูถูกไหมเมื่อคุณดูคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอครูนั่นหมายความว่าครูได้ผลประโยชน์จากตัวคุณไปแล้ว มันคำด่าของคุณยิ่งทำให้ครูได้กำไรเพราะฉะนั้นมันไม่มีผลเลยค่ะ ไม่มีผลทางความรู้สึกเพราะอะไร คืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าครูจะรู้สึกกับคำพูดใคร
ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นอาทิตย์เลยนะฮะช่วงนี้ภารกิจงานรัดตัวนะครับแต่ก็ด้วย ได้มาเปิดโซเชียลดูนะฮะก็ประเด็นดราม่า ร้อนแรงเหลือเกินนะครับในช่วงนี้เรื่องของการสอนธรรมะนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาบอกพี่ๆในฐานะผมเป็นลูกเต่าหนึ่งตัวนะครับว่าเอ้ย สิ่งที่ผมพูดไปในส่วนที่เป็นธรรมะในความเข้าใจในแบบของผมเนี่ย ใครจะอยากจะด่าว่าตำหนิติเตียนจ้องจับผิด ใช้คำหยาบคายรุนแรงแค่ไหนก็เต็มที่เลยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ ทุกอย่างมันก็เป็นวจีกรรมมโนกรรม หรือกายกรรมของพี่ๆที่อยากจะพิมพ์ อยากจะพูดอยากจะคิดอะไร ก็เต็มที่เลยนะครับใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นนะครับเพราะเราเป็น สัตว์เป็นผู้ยึดติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารนะครับเราก็ต้องเวียนว่ายไปตามกรรมนั่นเอง ทุกคนเนี่ยมันมีความคิดส่วนตัวอยู่แล้วนะครับว่าเราอยากจะเข้าใจธรรมะในรูปแบบไหน เข้าใจในคำพูด ของพระพุทธเจ้าอย่างไรแบบไหนไม่มีใครรู้ได้นะครับเราต้องพยายามทำความเข้าใจ ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติวินยูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตนนะครับ เราจะไปทำให้คนอื่นรู้แบบเราทุกๆคนมันก็ไม่ได้ เพราะอินทรีย์ทุกคนมันต่างกันนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยแบ่งบัวออกมาเป็นสามเหล่า นะครับ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะให้ทุกคน มาเข้าใจแบบเรามาคิดแบบเรานะครับ มันก็สุดโต่งจนเกินไปนะครับพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่า สามสิ่งเนี่ยที่ยาก ในโลกเนี่ย มีอะไรบ้าง อันแรกก็คือการประสูติของพระพุทธเจ้า การเกิดของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเนี่ยโอ้ยากมากกว่าจะเกิดขึ้นมานะฮะ สองการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ การที่เราจะได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยมันยากมากเลยนะ เหมือนเต่าตาบอดลอยอยู่ใน จมอยู่ในน้ำท่วมโลก มีแอกไม้อยู่แอกหนึ่งมีรูเท่าที่หัวเต่าจะขึ้นมาได้เนี่ย ร้อยปีเต่าจะขึ้นมาหายใจทีนึง มันจะมีโอกาสแค่ไหนที่เต่าจะขึ้นมาหายใจทีนึงในร้อยปีแล้ว หัวของเต่าเนี่ยที่เป็นเต่าตาบอดด้วยนะ ผลุบเข้าไปอยู่ในรูแอกไม้นั่นพอดีอ่ะนั่นแหละคือโอกาสในการเกิดมาเป็นคนสักครั้ง นั่นคือข้อที่สองการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ส่วนที่สามนะครับก็คือ การที่ทำให้ศาสนาแผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะฮะ ผมอ่ะดูโซเชียลมีคนมาบอกว่าเอ้ย พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้ดูดวงดูฤกษ์ดูยามทำสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันก็ดีแล้วไม่เห็นจะต้องไปว่าพระ คนอื่นเลย ผมอยากจะบอกนี้นะฮะเท่าที่ผมรู้จักพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่เคยบอกเลยว่าใครผิดใครถูกพระอาจารย์แค่ชี้ไปตามการกระทำที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการกระทำเนี้ยมันเป็นศีลของเธอประการหนึ่งนะมันเป็นการเลี้ยงชีวิตผิดด้วยเดรัจฉานวิชาแม้เห็นปานนี้อยู่มันเป็นการฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า นะครับแค่นั้นเองมันไม่ มันไม่เป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ท่านไม่ได้บอกนะพระรูปนั้นไม่ดีพระรูปนี้ไม่ดีท่านแค่บอกว่าการกระทำนั้นไม่ดี ถ้าตรรกะที่บอกว่าเอ้ย ถ้า เก่งนัก แล้วทำไม ไม่ทำให้พระทุกรูปเนี่ยไม่ทำเดรัจฉานวิชาเลยล่ะ ก็ผมถามกลับว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ คุณเข้าใจไตรพระไตรปิฎกในแบบของคุณและคุณสามารถทำให้พระไตรปิฎกในแบบของคุณเนี่ยเข้าใจในแบบทุกคนเข้าใจในแบบของคุณได้ทุกคนไหม ดังนั้นถ้าทุกคนไม่สามารถเข้าใจในแบบของคุณได้คุณก็เลิกสอนถ้าคุณใช้ตรรกะแบบนั้นผมก็ใช้ตรรกะแบบคุณ นะฮะ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็เคยถูกถามสมัยพุทธกาลว่าเอ้ย ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเก่งนักทำไม ไม่ทำให้คนบรรลุธรรมได้ทั้งโลกล่ะหรือสักครึ่งโลกหรือสักหนึ่งส่วนสามของโลก พระเจ้าก็เลยบัญญัติเลยไงว่าอ๋อนี่ไงสามสิ่งที่ยาก ที่สุดในโลกนะครับมีอะไรบ้างการเกิดขึ้นมาของพระพุทธเจ้าการได้อัตภาพการเป็นมนุษย์แล้วก็การที่ทำให้ศาสนาแผ่ไพศาลมันทั่วไปทั่วโลกดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทำให้สามารถทำให้คนบรรลุธรรมได้ทุกคนแสดงว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องห้ามสอนธรรมะสิถ้าอย่างนั้น ถูกไหม มันตรรกะอะไรป่วยๆก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของการเข้าใจธรรมะเวลาเรา ไปอ่านธรรมะหรือไปฟังธรรมะจากใครก็ตาม นะครับ แล้ว คิดว่าตัวเองเก่งไปตีความหมายของพระพุทธเจ้าได้แตกฉานแปลบาลีได้เก่งคิดว่าพระพุทธเจ้าถ้าท่านพูดภาษาไทยได้ท่านคงแปลออกมาให้เราเป็นแบบนี้แบบนั้น ผมอยากจะ บอกด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมตรงนี้นะฮะว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องของ อ่าอะไรนะ ห้าอย่างเอาไม่ใช่ห้าอย่างสี่อย่างที่ไม่ควรคิดเพราะว่ามันเป็นเหตุของความวิปลาส นะครับหรือที่เราเรียกว่าอจินไตยสี่นะครับมีอะไรบ้างหนึ่งพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์อย่างไรท่านมีความคิดอย่างไร คุณคิดแบบนั้นน่ะมันจะทำให้คุณเป็นบ้าได้ได้รับความลำบากเปล่ามันเป็นเหตุของความวิปลาส นะครับข้อที่สองคืออะไรวิสัยของผู้ได้ฌานข้อที่สามเรื่องของโลกข้อที่สี่วิบากของกรรม อย่างเงี้ย เหมือนบางคนที่ไปคิดเออทำกรรมนู้นได้อะไรทำกรรมนี้ได้อะไรเรารู้เท่าที่พระพุทธเจ้าสอนก็พอ เพราะว่าอะไรอย่างเช่นอ่ะผมบอกว่าถ้าเหยียบมดดำตายร้อยตัวกับเหยียบมดแดงตายร้อยตัวเนี่ยบาปเท่ากันไหม อย่างเงี้ย แค่นี้มันก็คิดยากแล้วอ้าวถ้าตบยุงสิบตัวตัวนึงสิบตัวสิบตัวยุงก้นป่องอีกสิบตัวเป็นยุงลาย บาปเท่ากันไหม อย่างเงี้ย คือเราอย่าไปคิดนะฮะเราแค่คิดแค่ว่าอ๋อการฆ่าสัตว์วิบากอย่างเบาคืออายุสั้นวิบากอย่างหนักก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแค่นั้นเองเอาตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอก นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครเข้าใจธรรมในแบบไหน ก็แค่ลองเชื่อมโยงกันให้มันไม่ขัดแย้งกันได้เนี่ยผมก็ถือว่าเขาเก่งแล้ว ไม่จำเป็นว่าโอ้ต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ยิ่งเข้าใจได้มากก็ยิ่งดีนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ก็ ต้องการสอนพระธรรมคำสอนของท่านนี่ให้ง่ายเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายสอนได้หลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายแนวทางเพื่อให้เหมาะกับคนในแต่ละประเภท ท่านเนี่ยต้องการให้เราเนี่ย จุดประสงค์จริงๆของการแสดงธรรมของท่านเนี่ยต้องการให้เราหลุดพ้นจากระบบของกรรมระบบของการแก่เจ็บตายเพื่อให้เราไม่ต้องมา จมอยู่กับการแก่เจ็บตายซึ่งเป็นกองทุกข์นี้อีกแค่นั้นเองนะครับท่านไม่ได้ต้องการให้เราเก่งภาษาบาลี นะครับ ท่านไม่ได้ต้องการให้เราไปแบ่งแยกเป็นสายเป็นนิกายว่าอ๋อ ถ้าคุณนับถือเราคุณต้องเป็นสายวัดป่านะคุณต้องเป็นสายวัดบ้าน คุณต้องเป็นสายปริยัติสายปฏิบัติสายปฏิเวท คุณต้องจบนักธรรมนะคุณต้องจบปริญญาธรรมคุณต้องเรียนจบด็อกเตอร์ ท่านต้องการแค่ให้เราหลุดพ้นจากระบบของกรรม นะครับ ท่านไม่ได้อยากให้เราเป็นนักวิชาการ แล้วก็เอาความเป็นวิชาการ เอาระดับการศึกษาในทางธรรม ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ เอาไปฟาดฟันคนอื่นในทางโลก เอาไปทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก นะครับ ท่านไม่ได้ อยากให้เรา ไปทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเหตุผลสองเหตุผลก็คืออิจฉาและตระหนี่ โดยเฉพาะเรื่องของตระหนี่ในธรรม นะครับ หวงความรู้หวงวิชา คิดว่าตัวเองต้องเก่งกว่า ตัวเองต้องเหนือกว่านะครับ ถ้าผมต้องเก่งและเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎก แล้วต้องออกมากระฟัดกระเฟียด อยากจะไป ด่าคนนู้นว่าเป็นลูกเต่า อยากจะไปหยิกหูเขา อยากจะไปจับผิดเขาจุดละหนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านบาท หรือกี่บาทก็ตาม อยากจะไปดูว่าผิดตรงไหน ถ้าผิดสักจุดนึงจะตบหน้าสักทีนึง อย่างเงี้ย ถ้าผมต้องเก่ง แล้วผมต้องมีพฤติกรรมแบบนี้ ผมขออนุญาตไม่เก่งดีกว่า นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมขอพูดอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของพุทธวจนะนะฮะ จะไม่พูดก็ไม่ได้ คนจะเอาพุทธวจนะ หรือว่าจะเอาพระไตรปิฎกนะครับ หรือจะเอา ความคิดเห็นต่างแบบไหนก็ตาม มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ พระไตรปิฎกไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ และสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเองนับถือศาสนาพุทธ นับถือพระพุทธเจ้า ศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว นะครับ ใครจะไม่เอาพุทธวจนะ ใครจะตำหนิติเตียนพุทธวจนะ ใครจะ ว่าด่าทอพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เต็มที่ไปเลยนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าการกระทำแบบนี้ บาปน่าจะรุนแรงนะครับ แล้วก็ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ คุณจะเชื่อก็ได้พุทธวจนะ หรือคุณจะไม่เอาพุทธวจนะ คุณจะไปบูลลี่ยังไงก็แล้วแต่ แต่คนที่เขาอยู่กับพุทธวจนะจริงๆอ่ะ แล้วเขาเข้าใจในพุทธวจนะจริงๆเนี่ย เขา สบายใจเขาไม่ได้รังเกียจเดียดฉันหรือเดือดร้อนอะไรนะครับ เขาไม่บริโภคร่วม เขาทำสัลเลขธรรม เมื่อเห็นคนอื่นด่าเราก็จะไม่เป็นผู้ด่า เมื่อเห็นคนอื่นเขาว่าเราก็ไม่เป็นผู้ว่าเขา เห็นคนอื่นเขาเบียดเบียนเราก็ไปเป็นผู้เบียดเบียน ทำสัลเลขธรรม ทำมันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลส ไม่บริโภคร่วม ผู้ใดด่าต่อผู้ผู้ที่ด่าอยู่ผู้นั้นชื่อว่าลามกกว่าหรือเลวกว่า เพราะว่ามันด่ากันไปกันมามันก็มีแต่เพิ่มการรุนแรง นะครับ ดังนั้นเราก็วางเฉยอุเบกขา นะครับ แค่นั้นเองมันก็ไม่ได้ยาก มันก็มีบางคนบอกเอ้ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องการละนันทิ ก็ไม่สอนก็และเรื่องของคุณนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่า ก็ที่คุณไม่ละนันทิไงคุณก็จมอยู่กับความคิดที่ ตระหนี่ในธรรมคุณไม่ยอมละความตระหนี่ว่าคุณเก่งว่าคุณต้องถูกว่ารูปแบบของคุณดีที่สุดแล้วในโลกใบนี้ คุณก็เลยต้องมีแสดงพฤติกรรมออกมาแบบนั้นน่ะเพราะว่า มันเดือดร้อน น้อยเนื้อต่ำใจอาฆาตพยาบาทต้องการที่จะแสดงความเบียดเบียน นะครับ ดังนั้นนะผมไม่ได้อยากเก่งแบบคุณถ้าเก่งแล้วต้องมีพฤติกรรมแบบนั้นผมขออยู่แบบ บ้านๆดีกว่านะครับขอเข้าใจแบบนี้ดีกว่าเพราะผมสบายใจดีไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้อยากจะไปทิ่มแทงใครทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมจะแนะนำวิธีการ ไม่ใช่สุดท้ายสิยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการ เรียนปริยัติหรือเรียนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในรูปแบบของผมนะฮะ ก็คือ พุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ว่าเอ้ยเราก็ต้องมี ความศรัทธาไงนะครับพอมีศรัทธาเราก็จะเข้าไปหาเข้าไปหาก็เข้าไปนั่งใกล้ไปเงี่ยโสตลงไปฟังซึ่งธรรมทรงธรรมนั้นไว้แล้วก็เอาธรรมที่ทรงจำนั้นไว้ไปใคร่ครวญแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าใจธรรมเองนะครับมันก็มีอยู่สิบสองอาการของ การเรียนปริยัติแต่ท่านไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องไปเรียนที่ไหนไปเรียนกับใครท่านแค่บอกว่าเราศรัทธาใครก็ไปเรียนกับคนนั้น ถ้าเราทำอกุศลมูลมาเยอะ สุดท้ายเราก็ต้องไป ชอบฟังธรรม ที่เป็นธรรมที่ไม่ถูกต้องและทำไม่ดีมันเป็นเหตุปัจจัยของเรานะครับ ดังนั้นถ้า ถ้าเราจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเราวันๆเราเอาแต่ทิ่มแทงคนอื่นด้วยหอกคือปาก มีใจอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนและแสดงเป็นพฤติกรรมออกมามันก็ไม่มีใครศรัทธาหรอกฮะมันก็เลยไม่มีใครอยากเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เข้าไปเงี่ยโสตลงเข้าไปฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้แล้วเอาธรรมไปใคร่ครวญตามอาการการศึกษาปริยัติที่พระพุทธเจ้าท่านบอก นะฮะ ระบบการศึกษาเหมือนกันอย่างเช่นพวก นักธรรมเอ่ยปริญญาธรรมเอ่ยถ้าไม่สร้างระบบ ให้เป็นที่น่าศรัทธา ไม่สร้างบุคลากร ที่น่าที่ที่กำลังสอนอยู่ให้น่าศรัทธา คนที่จบมาแล้วทำตัวน่าศรัทธา มันก็ไม่มีคนเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เข้าไปเงี่ยโสตลงไปฟังซึ่งธรรม ดังนั้นถ้าเราอยากให้เขาเรียนปริยัติเราไม่ต้องออกกฎหมายเราแค่ทำตัวเองให้น่าศรัทธา ทำยังไงอ่ะ การทำให้คนอื่นเลื่อมใสศรัทธาพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ว มันก็อยู่ในศีลในกลุ่มของอาจารโคจรสัมปนาหรืออาภิสมาจาร เนี่ยมันจะสร้างความศรัทธาให้ คนที่ผ่านไปผ่านมาได้มาพบเจอหรือคนที่ได้ศรัทธาอยู่แล้วก็ได้เลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการปลองดองของกันกันและกันในหมู่สงฆ์อีกต่างหากนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีหมดนะครับพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้เยอะ นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ผมก็ต้องบอกย้อนกลับไปที่เรื่องแรก ผมก็ยอมรับนะครับผมเป็นลูกเต่าคนหนึ่งใครจะมาท้าดีเบตท้าอะไร ผมบอกเลยคุณชนะไปเถอะฮะมันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะชนะ พอมีการชนะก็มีการความชนะก็มีการเกิดมีการดับผมเองเกิดมาเดี๋ยวผมก็ต้องตายคนที่ชนะผมเดี๋ยวเกิดก็ต้องตายก็ไปวัดกันหลังตาย ว่าความรู้ที่คุณชนะ กับธรรมที่คุณมีอยู่ในใจที่คุณเข้าใจเนี่ย มันจะสามารถให้คุณพ้นจากระบบของแก่เจ็บตายได้ไหม มันจะพาให้คุณเนี่ย ได้รอดจากอบายทุคติวินิบาตรอดจากการได้อัตภาพเป็น กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยและสัตว์นรกได้ไหมนะครับ ถ้าความรู้ที่คุณมีมันพาไปตรงนั้นไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีความหมายที่จะมีการชนะ หรือแพ้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้เราแข่งดีกับใคร ถ้าเราอยากชนะสิ่งที่ควรจะชนะที่สุดก็คือจิตของตัวเองเพราะเราเนี่ย ถูกจิตเนี่ย หลอกลวงมาตลอดการยืดยาวนาน นะครับ จิตคุณมีอกุศลคุณก็ต้องชนะจิตคุณคุณก็ต้องละนันทิแต่คุณบอกว่านันทิพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ละ งั้นคุณก็ต้องเพลินไปกับความคิดของคุณนะครับเอาตามที่คุณสบายใจและคุณชื่นชอบนะครับ ผมมันไม่ได้โกรธแค้นนะครับผมแค่ รู้สึกสงสารสังเวชนะครับ เพราะว่าเมื่อเรารู้พุทธวจนะแล้วเราเห็นคนที่อยู่สภาพนี้เรารู้เลยว่าคติที่ไปของเขาจะเป็นแบบไหน นะครับ สุดท้ายผมขออนุญาตเป็นเต่าเป็นลูกเต่าตัวหนึ่ง ที่หดหัวไว้ในกระดอง ผมจะตั้งเอามโนวิตกมโนวิตกก็คือความตรึกทางใจเนี่ยเอาไว้อยู่ในกระดอง เมื่อมีอกุศลมาผมเห็นปั๊บผมก็จะหดหัวในกระดอง ผมไม่เอาตัวเอาหัวผมเนี่ยไปชนกับพวกอกุศลหรอก มันก็ทำให้ผมมีวิบากกรรมทางนั้นอยู่ดีดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องหดหัวไว้นะครับ ตั้งจิตเอาไว้ที่กายซึ่งเป็นเสาเขื่อนเสาหลักละนันทิหรือความเพลินถึงแม้ใครจะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน เอาเป็นว่าผมสอนเองนะครับและสุดท้ายจริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมา ผมอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตผมไม่อ้างถึงพระไตรปิฎกเพราะว่ามันมีกลุ่มบางคนที่รักพระไตรปิฎก แต่จะรักอย่างถูกหรือผิดก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราต้องมีอุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในตัวพระไตรปิฎก มันก็คือการสร้างภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย เพราะว่าพอยึดปั๊บมีอุปทาน ก็ต้องมีภพมีชาติชรามรณะตามหลักปฏิจจสมุปบาทถูกไหมฮะ ดังนั้นเราก็มีหน้าที่ปล่อย เราแนะนำใครได้ก็แนะนำวิธีแนะนำดีๆก็มีโทรไปบอกเข้าไปหาเข้าไปคุย ถ้าเขาไม่อยากคุยเขาไม่เชื่อ เราก็เพิกเฉย วางอุเบกขาและ ทำตัวเองให้ดีต่อไปสำรวมระวังตัวเอง ไม่ใช่มัวแต่ไปห่วงเพื่อนเพราะเราไม่สามารถห้ามอกุศลได้จากคนทุกคนในโลกใบนี้ นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ในฐานะลูกเต่าหนึ่งตัวนะครับขอบคุณครับ